เช้านี้นะครับก็จะมาเบิ่งข้อมูลนะครับ จากข้อมูลของเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ ที่มานะครับ คือการปลูกผัก ปลูกผักสลัดประหยัดค่าหมอเพิ่นว่า โดยปกตินะครับ เฮาคิดแค่ว่าการปลูกผักคือเอาไว้บริโภคในครัวเรือนเพียงอย่างเดียว แต่การปลูกผักอินทรีย์ข้างบ้าน ยังสามารถรักษาสุขภาพได้ เนื่องจากผักที่เฮากินนะครับบ่มีสารพิษตกค้าง เพราะเฮาบ่ได้ใช้สารเคมีในการปลูก รับรู้ทั่วโลกนะครับ การปลูกโดยใช้สารเคมีชนิดที่คนปลูกบ่ได้กิน คนกินบ่ได้ปลูก การที่เฮากินเฉพาะผักที่ปลูกก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และยังประหยัดค่ารักษาโรคได้นำ เพิ่นว่า เรื่องราวในผู้นี้นะครับ ก็เพิ่นเกี่ยวกับถ่ายทอดแรง เขาเรียกว่าแรงจูงใจในการเฮ็ดการเกษตร ก็น่าจะลึกซึ้งพอสมควรนะครับ คุณโพนะครับ เพิ่นนามว่าคุณโพ เล่าให้ฟังว่าเพิ่นจบปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมเคมี มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สหรัฐอเมริกา ในปี 2545 ได้ทำงานในบริษัทยาที่อเมริกาได้ประมาณ 5 ปี มีความรู้สึกคิดถึงเมืองไทย รู้สึกอยากกลับบ้านเกิด เพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่นอยู่เมืองไทย อเมริกาสะดวกและทันสมัยก็จริง แต่ความรู้สึกว่าบ้านเฮาคล่องตัวกว่า ก็เลยกลับเมืองไทย เพื่อเปิดกิจการส่วนตัวนะครับ กิจการส่วนตัว หรือเปิดธุรกิจส่วนตัว ต่อมาเพิ่นก็ได้เจอกับคู่ชีวิตนะครับ คุณโพเนี่ย ชื่อว่าคุณหนูดี ซึ่งมีแนวคิดตรงกันว่าอยากทำสวนผักข้างบ้าน เพื่อมาเฮ็ดประกอบอาหารในบ้าน เนื่องจากคุณหนูดีเคยมีประสบการณ์จากการทำโรงเรียนอนุบาลที่สร้างแปลงปลูกผักให้กับเด็กน้อยอยู่ คือเพิ่นปลูกผักให้กับเด็กน้อยอนุบาลครับ การปลูกผักในเมืองสมัยเมื่อ 8 ปีก่อนนะครับ บ่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการปลูก ส่วนใหญ่จะเป็นความรู้ในเรื่องเกษตรแปลงใหญ่ คุณโพเพิ่นก็เลยหาความรู้จากหนังสือข้อมูลจากต่างประเทศ ข้อมูลต่างๆ ที่ศึกษาว่าประเทศไทยมีพื้นที่บ่หลายเมื่อเทียบกับ <coughs> ประเทศใหญ่ๆ แต่นำเข้าสารเคมีที่ใช้สำหรับกำจัดวัชพืช และสารเคมีกำจัดโรคพืชมากนะครับ มากเป็นอันดับต้นๆ ของโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เฮ็ดให้ตระหนักว่าผักที่บริโภคหรือกินอยู่นะครับ ควรจะเป็นการปลูกผักแบบเกษตรกรอินทรีย์ ปราศจากสารเคมี เนื่องจากการทำเป็นการค้านะครับ ปลูกผักหลายๆ ใหญ่ๆ นี่นะครับ ไร่เดียวเกษตรกรใส่สารเคมีหลายนะครับ เพิ่นก็เลยมีความสนใจที่จะมาปลูกผักสารอินทรีย์นะครับ ความกังวลนี้นะครับ เฮ็ดให้คุณโพคิดว่าถ้าหากยังบริโภคผักในตลาดที่ส่งมาขายตลอดไป ก็เสี่ยงต่อโรคที่เกิดขึ้นจากสารเคมีตกค้างในผัก เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง แล้วทีนี้คุณโพเพิ่นก็เริ่มศึกษาข้อมูลจากสื่อออนไลน์ แล้วก็ลงมือเฮ็ดเลยนะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่เริ่มแรก เริ่มปลูกทุกอย่างที่อยากกิน ในช่วงแรกบ่มีประสบการณ์ แต่ด้วยใจรัก ก็ผ่านการลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ แต่ก็สามารถมีผลผลิตได้กินได้ใช้ประโยชน์นะครับ ต่อมาได้มีโอกาสไปศึกษาการทำเกษตรอินทรีย์ที่ฐานธรรมสันป่าตองเชียงใหม่ 3 มื้อ ได้เรียนรู้จากคุณโจนจันไดนะครับ เทคนิคการกสิกรรมธรรมชาติแบบยั่งยืน มีการเฮ็ดน้ำหมัก การห่มดิน การใช้สมุนไพร การใช้ของเหลือใช้ เอาไม้พาเลทหรือไม้ที่เหลือใช้นะครับ มาเพาะต้นกล้า เอาอิฐเก่ามาวางเป็นทางเดิน ในความหมายของการห่มดินคือมีแนวความคิดว่าดินเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่ของตาย มีจุลินทรีย์ต้องการความร่มเย็น เพื่อให้บ่โดนแดดเผาจนเกรียม จนดินเหมือนตายแล้ว เพราะต้องเติมธาตุอาหารเข้าไป ในการทำการเกษตรแบบนี้เฮ็ดให้เฮามีเป้าหมาย บ่แม่นแค่กินผัก บ่แม่นแค่ประหยัด ให้มองว่าการปลูกผักเป็นกิจกรรมในชีวิต การปลูกผักจะได้ผลที่ดีที่สุด คือประหยัดค่าหมอเรื่องสุขภาพ ซึ่งเราเป็นห่วงนะครับ ว่าการกินผักที่ปลูกตามท้องตลาดต่างๆ มักจะมีสารเคมี และเฮ็ดจะให้เกิดโรค เพื่อให้แน่ใจว่ามีผักปลอดสารกินกัน เป็นความมั่นคงด้านอาหารนะครับ ในช่วงที่กรุงเทพฯล็อกดาวน์นะครับ ช่วงโควิดนะครับ เพิ่นกลับมีความสุขที่มีพื้นที่สีเขียว เสมือนเป็นหลุมหลบภัยพื้นที่ภายนอก และเรียนรู้ว่าการปลูกผักปลอดสารพิษประหยัดค่าหมอ รักษากายแล้วยังรักษาใจนำ เพิ่นว่า เมื่อได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้ก็เริ่มต้นการตั้งเพจเพื่อแบ่งปันไลฟ์สไตล์ที่กลับเข้าไปสู่ของคนที่ต้องผลิตอาหารกินเองเป็นจุดประสงค์หลัก ปัจจุบันคนเมืองเคยชินกับการใช้เงินซื้อของเยอะนะครับ รวมถึงอาหารจนบางครั้งลืมที่มาที่ไปของอาหารว่ามาจากไส อาหารทุกมื้อนี้ของคนเมืองนะครับ เน้นการลดต้นทุน แล้วก็เริ่มและเพิ่มผลกำไรให้กับผู้ขาย เราจึงพบว่าอาหารที่เฮาซื้อมากินนั้นบ่ค่อยมีประโยชน์ หรืออาจจะมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ การที่เฮาปลูกผักกินเองนะครับ ก็จะเห็นต้นทุนที่แท้จริง และวัตถุดิบที่คุณภาพสูง เฮ็ดให้เฮาตั้งคำถามว่าวิธีที่ได้มาของผักราคาถูกในตลาด อาจมีการใช้สารเคมีเพื่อเพิ่มผลผลิต หรือการเน้นปุ๋ยเคมีเพื่อให้เก็บเกี่ยวได้เร็วหรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ ก็เป็นแนวความคิดของเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากจะไปกินผักที่มีสารพิษนะครับ เพราะว่าผักเขียวๆ ที่เราเห็นในท้องตลาดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ยาฆ่าแมลงกันทั้งนั้นนะครับ เพิ่นก็มีไอเดียที่จะปลูกผักไว้กินเองนะครับ กิจกรรมภายในครอบครัว แล้วก็เพิ่นเชื่อว่าก็เป็นการรักษาสุขภาพนำ เพิ่นมีความคิดนะครับว่าการใช้ชีวิตทุกมื้อนี้ ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแบบบ่ยั่งยืน ทีนี้นะครับ การใช้สารเคมีต่างๆ ก็จะมีผลกระทบต่อโลกในระยะยาว เพราะว่าสารเคมีนั้นอยู่ได้โดน แล้วก็เพิ่นใช้ปุ๋ยนะครับ คือการแยกขยะภายในครัวเรือน ขยะที่ย่อยสลายได้มีการแยกออกเป็น 10 กว่าชนิด เช่น เหล็ก อลูมิเนียม สังกะสี ขยะที่นำมาไปฝังกลบหรือทำพลังงาน ขวดพลาสติก ขวดแก้ว หลอดไฟใช้แล้ว ถ่านไฟฉาย เพื่อสะดวกในการจัดการ ขยะในครัวเรือน เช่น เศษอาหาร เศษผัก ผลไม้ เพิ่นสิใช้ตาข่ายพลาสติกประมาณ 1 เมตร ใส่ลงไปรวมกันกระดาษกล่องลัง สามารถย่อยสลายได้ แต่จุลินทรีย์บ่ได้ใส่ลงไป เพราะถือว่ามีจุลินทรีย์ในธรรมชาติอยู่แล้ว เพียงแต่รอให้มันชื้นนะครับ โดยบ่ได้ปิดให้มิดชิด ซึ่งมีกลิ่นบ้าง จะต้องวางในที่ห่างไปเพื่อหลบกลิ่น การไปเรียนรู้ที่ฐานธรรมสันป่าตองเชียงใหม่ เขาสอนให้คิดการทำเกษตรแบบคนจนอยู่ในเมือง เศษไม้ที่ทุกคนเห็นเป็นขยะนะครับ เพิ่นจะเอาใบไม้แห้งนะครับ เอาไปสับนะครับ แล้วก็ซื้อขี้งัวมาหมักรวมกันนะครับ ซึ่งบางทีก็เอามาหมักนะครับ แล้วก็ส่วนปุ๋ยมูลไส้เดือนเพิ่นบ่ได้ใช้นะครับ เพิ่นจะใช้การหมักนะครับ จะมีตัวไส้เดือนอยู่ในแปลงอยู่แล้วเพิ่นว่า อันนี้ก็คือ จากการสังเกตของเพิ่นอิหยังต่างๆ นะครับ คือให้เพิ่นจะเฮ็ดวิถีให้สอดคล้องกับธรรมชาติที่สุดนะครับ แล้วก็เพิ่นปลูกผักหลายชนิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นพวกผักกาดขาว กวางตุ้ง คะน้า สลัด ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก ชะอม มะเขือเทศนะครับ เพื่อน่าจะปลูกเกี่ยวกับเมนูอาหารที่เพิ่นมักกิน ตอนแรกๆ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกผักเพื่อกินนะครับ ตอนหลังได้แรงบันดาลใจนะครับ ในรีสอร์ทมันเกิดความสวยงามพร้อม เวลาถ่ายรูปก็จะเฮ็ดให้มีสีสันของภาพผักเกิดขึ้น เพลิดเพลินจิตใจนำ มีความสุขทางใจนำ แล้วก็เพิ่นก็จะเน้นปลูกพวกไม้นำนะครับ พวกดอกไม้ต่างๆ นะครับ เพื่อสิเฮ็ดให้มีพวกผีเสื้ออิหยังต่างๆ ให้สร้างระบบนิเวศ ให้สวนมีการสิ่งมีชีวิตควบคุมกันเองว่าซั่น มีหอยทากหอยหยังอยู่ เป็นสิ่งมีชีวิตซึ่งมันมักอยู่กับธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นไอเดียเพิ่นนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเน้นการปลูกผักแบบอินทรีย์ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ ขาดตกบกพร่องประการใดก็จะพยายามพัฒนานะครับ นำเรื่องราวต่างๆ มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ